สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วในพอดแคสต์ของเรา ถ้าใครได้ฟังตอนก่อนหน้าก็คงรู้ใช่ไหมคะว่า ตอนนั้นเราก็เล่าหนังสือเกี่ยวกับแมวไปทีนึงแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็ยังเป็นแมวอีกแล้วค่ะ คือช่วงนี้เราเจอหนังสือที่เกี่ยวกับแมว แล้วมันจับใจ ก็เลยอยากหยิบมาเล่าต่อค่ะ หนังสือที่เอามาเล่าในวันนี้นะคะ มีชื่อว่า เพราะแมวแฟรงกี้ ผมจึงอยากมีชีวิตต่อไปอีกหน่อย แค่ชื่อก็กินใจแล้วเนาะ แบบมันเหมือนคนที่กำลังจะไม่ไหว แล้วอยู่ๆก็มีแมวตัวหนึ่งเข้ามา แล้วเขาก็เปลี่ยนใจ ขอต่อเวลาให้ตัวเองอีกหน่อย เรื่องมันเป็นแบบนี้ค่ะ คนเขียนเขาเล่าเรื่องของตัวเอง ตอนที่ชีวิตมันถึงจุดที่รู้สึกว่าไม่มีอะไรน่าตื่นมาเจอแล้ว ไม่ใช่แบบฆ่าตัวตายทันทีอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่มันเป็นความรู้สึกที่ว่าว่างเปล่า ไม่มีแรง ไม่มีเป้าหมาย ไม่มีแรงจูงใจจะใช้ชีวิตต่อ ตื่นมาก็เหมือนอยู่ไปวันๆแค่นั้นค่ะ แล้ววันหนึ่งเขาก็ได้ไปเจอแมวจรตัวหนึ่งที่ดูโทรมๆไม่ค่อยน่าเข้าหาเท่าไหร่ แต่สุดท้ายเขาก็รับมาเลี้ยงและตั้งชื่อให้ว่าแฟรงกี้ แฟรงกี้ก็ไม่ได้เป็นแมวที่วิเศษอะไรเลยค่ะ ไม่ใช่แมวที่น่ารักมุ้งมิ้ง ไม่ได้ชอบมาอ้อน ไม่ได้มาทำตัวน่ารักใส่ คือมันเป็นแมวที่อยู่ของมันเงียบๆ นอนตรงนู้น เดินไปเดินมา เหมือนโลกนี้ไม่มีใครต้องดูแลมัน แต่สิ่งที่มันเปลี่ยนคือการที่มันอยู่เฉยๆนั่นแหละค่ะ แค่มีแมวอยู่ในบ้าน แค่ต้องตื่นมาป้อนข้าวให้มัน แค่มีเสียงเดินไปเดินมาในบ้าน มันก็ทำให้คนเขียนรู้สึกว่า ยังมีอะไรให้รับผิดชอบ ยังมีอีกชีวิตหนึ่งที่ต้องดูแล และมันก็กลายเป็นเหตุผลให้เขายังอยู่ต่อค่ะ เขาเล่าว่าตอนแรกคิดว่าตัวเองเนี่ยช่วยแมว แต่จริงๆแล้วแฟรงกี้ต่างหากที่ช่วยเขา คือการเล่าในหนังสือมันไม่ได้เศร้าหนักมากค่ะ มันไม่ได้เวิร์ดเวอร์ ไม่ได้บีบน้ำตา แต่มันเป็นน้ำเสียงที่เรียบๆ ตรงๆ เหมือนคนนึงที่กำลังเล่าให้เราฟังว่า ตอนนั้นเราเองไม่ไหว แล้วอยู่ๆก็มีแมวเข้ามา แล้วเราก็ยังอยู่จนถึงตอนนี้ ฟังแล้วมันแอบสะเทือนใจเบาๆเนาะ เหมือนเจอเพื่อนที่พูดไม่เยอะ แต่พูดโดนเลยค่ะ บางคนที่เคยรู้สึกว่าชีวิตมันไร้จุดหมาย หรือเคยเฉียดกับความคิดที่ว่าถ้าหายไปจากโลกนี้ก็คงไม่มีใครสนใจ พอได้อ่านเล่มนี้แล้ว มันจะมีเสียงหนึ่งดังขึ้นมาในหัวเลยค่ะว่า ยังมีบางอย่างที่พอให้เรายึดไว้ได้ แม้จะเล็กแค่ไหนก็ตาม สิ่งที่เราชอบมากในหนังสือเล่มนี้นะคะ คือว่า มันเนี่ย ไม่พยายามบอกว่าชีวิตเราต้องดี ไม่ได้สอนให้เราคิดบวก ไม่ได้ให้แรงบันดาลใจแบบ พลังบวกจ๋า แต่มันบอกว่า บางทีแค่มีอะไรบางอย่างให้เราตื่นมาทำในวันพรุ่งนี้ แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว บางทีไม่ต้องเป็นแมวเสมอไปก็ได้ค่ะ อาจจะเป็นต้นไม้สักต้น เป็นคนข้างบ้าน หรือเป็นข้าวกล่องของใครสักคน หรืออาจเป็นพอดแคสต์ที่คุณรอฟังอยู่ทุกสัปดาห์ก็ได้ค่ะ แต่ไม่ว่าอะไร จะเล็กแค่ไหน ถ้ามันทำให้เรายังอยากอยู่ต่ออีกนิด มันก็มีความหมายแล้ว ถ้าใครกำลังรู้สึกไม่ไหว ไม่รู้จะไปทางไหน ลองอ่านเล่มนี้ดูนะคะ มันไม่ได้เปลี่ยนชีวิต แต่เราเชื่อว่ามันจะช่วยให้ใจคุณอุ่นขึ้นมานิดนึง แล้วเจอกันตอนหน้านะคะ ขอบคุณที่ยังอยู่ตรงนี้ด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ